คุณผู้ชมนะสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บกลับมากันต่อนะฮะกับรายการเมาส์มันคันปากนะเต๋าครับ
น้องมาการปากนะครับ โอมครับ
คุณผู้ชมนะช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดยนะฮะสเปรย์นาโนฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคุณผู้ชมนะฮะกำจัดเชื้อแบคทีเรียฉีดครั้งหนึ่งพ่นครั้งหนึ่งเนี่ยอยู่ได้30 วันเลยทีเดียวนะฮะเชื้อโรคต่างๆจะตายไปนะฮะแล้วก็ไม่กลับมาเกาะนะสถานที่ที่เราเขาเรียกพื้นผิวที่เราพ่นด้วยแค่เช็ดเบาๆคุณผู้ชมนะตัวน้ำยานำเข้ามาจากต่างประเทศและที่สำคัญ1เดือนขายได้ 1,000 ขวดในสถานการณ์ที่เขาเรียกบ้านเมืองของเราเนี่ยยังมีโรคระบาดกันอยู่นะโควิด -19 นะฮะ
ครับ ครับ
ดูแล ลูกน้อยของคุณตัวคุณเองหรือคนที่คุณรักด้วยอ่ามเมื่อเอกครับ
ครับวันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษคุณผู้ชมครับซื้อ ARMOR8 ขนาด 60 ml 3 ขวดครับปกติราคาเนี่ยนะครับอยู่ที่ 2,394 บาทวันนี้จ่ายเพียงแค่ 1,200 บาทนะครับแล้วเราจะแถมฟรีแบบแท่ง refill ไป 3 แท่งเลยนะฮะส่วนอีกโปรหนึ่งครับชุดนี้ซื้อ ARMOR8 ขนาด 250 ml 3 ขวดครับจ่ายเพียงแค่ราคา 3,990 บาทครับแถมฟรีนะครับแท่ง refill ไปอีก 3 แท่งแล้วก็ ARMOR8 ขนาด 60 ml ฟรีไปอีก 2 ขวดเลยครับใครสนใจก็สามารถโทรได้เลยเบอร์นี้ครับ 020263856 นะครับ 020263856 นะครับ
คุณผู้ชมนะข่าวต่อไปค่ะข่าวแรกค่ะ
เดี๋ยวขอให้คุณแม่พูดเลยดีกว่าเพราะคุณแม่เนี่ยน่าเป็นสายนางงามให้คุณแม่ไล่มาเลยว่าเวทีแต่ละเวทีอันไหนดีที่สุดเด่นที่สุดนะฮะ
ว่า มันมีทั้งหมดเนี่ยประมาณไม่น่าจะเกิน5เวทีบนโลกใบนี้
ให้แม่ไล่ดีกว่า
ที่มันเป็นแกรนด์สแลมนะฮะบ้าๆบอๆไม่เอานะคะเอาเวทีที่แบบว่าได้เข้าแกรนด์สแลมจริงๆนะฮะ
ครับ
เวทีแรกเนี่ยก็อยู่มาก็ไม่ได้ก่อนใครนะฮะเวทีแรกก็คือ Miss Universe แต่มันเป็นเวทีอันดับหนึ่งของโลก
อืม
Miss Universe ได้เป็นของประเทศสหรัฐอเมริกานะฮะแล้วก็ เริ่มจัดประกวด 1952 นะ 1952 หลังสงครามโลกมั้งนะฮะแล้วก็มีการจัดประกวด Miss Universe มีสาวไทยเนี่ยได้ตำแหน่งมาแล้วถึง2คนนะฮะก็คือคุณอภัสรา 1965 แล้วก็พรทิพย์นาคฮิรันกนก 1988 นะฮะ
ครับ
หลังจากนั้นก็ได้แค่เฉียดแล้วก็เฉียดแล้วก็เฉียดนะฮะ ในเอเชียเนี่ยมากที่สุดน่าจะเป็นฟิลิปปินส์นะฮะมี4คนแล้วนอกนั้นก็จะ2คนญี่ปุ่นก็2คนนะฮะมิกิโกะนะฮะโคจิมะคนแรกแล้วก็ริโยโมรินะฮะคนที่2ของไทยก็อย่างที่บอกไปนะแล้วก็อีกอันนึงก็คือประเทศอินเดียนะคะก็คือลาล่าดัตตานะฮะลาล่ากับ สุมิตาเซนนะฮะอ่ะก็นี่แหละค่ะแล้วก็เป็นเวทีที่มีผู้เข้าประกวดเนี่ยก็ตามโควต้าอยู่ที่ประมาณ 60 70 80 ประเทศไม่มากไม่เกินไปกว่านั้นนะคุณผู้ชมแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแต่หลังๆนี่รู้สึกว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีนะฮะเพราะว่าเริ่มขาดทุนนะฮะหาประเทศเจ้าภาพหายากนะครับเพราะว่าต้องวางเงินไว้300
ครับ
ล้านแล้วก็จ่ายค่าจัดอีก300 ล้านนะคะเศรษฐกิจอย่างนี้ใครจะจัดล่ะคะมา
ครับ อืม
อีกเวทีหนึ่งนะคุณผู้ชมนั่นก็คือเวที Miss World นะคะอันนี้ก่อนเพื่อนเลย
ครับ
1950 มั้งนะฮะเริ่มแรกเลย50 หรือ 51นี่แหละค่ะถ้าเกิดจำผิดต้องขออภัยนะฮะเจ้าของคือเอริกมอรีนะฮะแล้วก็ภรรยาคือจูเลียมอลลี่นะฮะคุณผู้ชมแบบเจ้าของตายไปแล้วนะฮะ
อืม
คุณเอริกภรรยาก็เลยขึ้นมาแทนเป็นเวทีที่มาจากประเทศอังกฤษมันการประกวดก็จะน่าเบื่อนิดนึงนะฮะค่อนข้างที่จะน่าเบื่อแล้วก็มีรอบ fast track บางทีดูแล้วกูก็งงไปหมดเลยมึงจะอะไรมากมายงงไปหมดเลยสุดท้ายอีกคนที่ได้
อืม
fast track ก็ไม่ได้มงกุฎนะครับ
เอองง
แล้วแต่อารมณ์ประจูนะคะ
อืม
อันนี้ก็แล้วแต่นะคะส่วนใหญ่ก็จะจัดที่เมื่อก่อนซันซิตี้แอฟริกาใต้
ครับ
ตอนหลังเริ่มย้ายฐานมาจัดที่เมืองจีนนะคะมาย้ายฐานจัดเมืองจีนตอนหลังก็เริ่มย้ายฐานมาจัดที่อังกฤษก็คือบ้านเกิดของมิสเวิลด์นะฮะ
ครับ
เวทีอันดับ 3 ก็น่าจะเป็นเวทีมิสอินเตอร์เนชั่นแนลนะฮะมิสอินเตอร์เนชั่นแนลนี่ก็อยู่มายาวนานมากเลยนะฮะ
อืม
เป็นเจ้าภาพและเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยก็จะเป็นประเทศญี่ปุ่น
ครับ
จัดที่กรุงโตเกียวหรือโตเกียวโดมเนี่ยนะฮะที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะเมื่อก่อนแล้วเราก็มองว่าเวทีนี้ประเทศไทยคงไม่มีวาสนาไม่มีสิทธิ์ได้สวมมงกุฎมิกิโมโตะอย่างแน่นอน
อืม
จนสุดท้ายล่าสุดเนี่ย
ครับ
สาวไทยนะฮะเป็นเภสัชกรหญิงน้องบรินนะฮะก็ได้ตำแหน่งมิสอินเตอร์เนชั่นแนลคนล่าสุดก็มีแค่คนเดียวแต่ถ้าเกิดนับกันแล้วในประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยไม่ต้องนับนะฮะ
ครับ
มีไปเกือบ10 คนแล้วค่ะ
เยอะเลยได้หลายปีติด
เวทีนี้ต้อง พูดภาษาอังกฤษได้นะฮะแล้วก็ไม่ต้องส่งสวยนะส่งหน้าหวานๆไปนะฮะ
อืม
อีกเวทีหนึ่งนะฮะซึ่งก็เป็นเวทีของยุโรปแล้วกันนะฮะมาจากประเทศโปแลนด์นั่นก็คือเวทีมิสซูปรานะฮะเป็นการประกวดนางแบบกึ่งนางงาม
อืม
เมื่อก่อนไม่ค่อยมีการตอบคำถามแต่หลังๆเริ่มตอบคำถามแล้วนะฮะมิสซูปราเนี่ยก็เป็นการประกวดที่ประเทศโปแลนด์นะฮะบางทีก็ไปประกวดที่เยอรมันบ้างโปแลนด์บ้างแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละประเทศเจ้าของจะชอบผู้หญิงหน้าคมๆเข้มๆนะฮะ
ครับ อืม
คมๆเข้มๆรูปร่างดีๆหุ่นดีๆนะฮะการประกวดก็จะสนุกบ้างน่าเบื่อบ้างสนุกบ้างน่าเบื่อบ้างตามสไตล์คนยุโรปเพราะว่าถ้าเกิดจะให้สนุกแบบ
ครับ
100% ก็น่าจะเป็นแค่มิสยูนิเวิร์ส
ครับ
ที่ค่อนข้างที่จะเปิดตัวได้อย่างสนุกเร้าใจเพราะว่าคนเจ้าของเป็นอเมริกัน
เออ
อีกเวทีหนึ่งเวทีสุดท้ายก็คือ Miss Grand Thailand เจ้าของคือคนไทยนะฮะ
ครับ
มิสแกรนด์ไทยแลนด์นี่ก็เป็นเวทีน้องใหม่นะฮะก็เพิ่งจัดประกวดแล้วก็เบียดเวทีมิสเอิร์ธตกแกรนด์สแลมไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วก็การประกวดนี่ก็ล่าสุดจัดที่เมืองไทยนะพี่ต่อก็ได้ไปชมมาด้วยนะฮะก็เจ้าของพี่ณวัฒน์นะฮะก็การประกวดก็จะมีเด็ดๆก็จะมีรอบชุดประจำชาตินะฮะซึ่งเราก็จะได้ดูแบบอิ่มเอมอิ่มเอมเลยนะประทับใจกันไปเลยแล้วก็อีกอันหนึ่งก็น่าจะเป็นในเรื่องของชุดว่ายน้ำเพราะก็จะมีแบรนด์ชุดว่ายน้ำของเขาเองก็คือ
ครับ ประทับใจ ครับ
MGI
ครับ
นะครับ MGI ก็คือ Miss Grand International นะฮะก็เปลี่ยนประเทศไปก่อนหน้านู้นก็ไปจัดที่เวเนนะฮะแล้วก็ตอนหลังก็กลับมาจัดที่เมืองไทยเพราะว่าสถานการณ์โควิดมันไม่นิ่ง ไม่หมดนะฮะนางงามคนล่าสุดก็เป็นนางงามจากสหรัฐอเมริกาซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยคนนี้เคยลงประกวดมิสยูนิเวิร์สมาแล้ว
ครับ
นะฮะแล้วก็ตกรอบแรกแล้วก็ไปลงประกวดมิสเอิร์ธก็ตกรอบนะฮะแต่ว่ามามิสแกรนด์ได้ตำแหน่งเพราะว่า
อืม ได้มงเลย
เธอมาในเขาเรียกว่าในความมั่นใจแล้วก็พกพาประสบการณ์ในการประกวดมาอย่างเต็มเปี่ยมเลยทีเดียวฮะ
ครับอันนี้คือไล่ลำดับมา5อันดับเลยนะฮะ
ห้าพอแล้ว
ขอถามเออ
มีแค่นี้ค่ะส่วนไอเวทีที่เหลือคือเวทีบ้าๆบอๆพี่ไม่พูดนะคะ
เออ เออ แล้วเรื่องเส้นสายนี่แม่ทุกเวทีมีหมดไหม
ทุกเวทีมีหมด
มีหมดเหรอ
มีหมด
มีหมดเลย
มีหมด
เออไม่ได้ไปพูดเบาจังอะ
มีหมดทุกเวที
เด็กทรงเด็กเส้นเด็กกองเส้นกรรมการโน่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น
มีหมด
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 เออ
คนดูนางงามก็จะรู้ว่าเวทีนี้โกงเวทีนี้เส้นเวทีนี้ล็อก มีหมด
แล้วจำเป็นไหมถ้าคนที่อยากจะไม่ได้มงจริงได้ตำแหน่งจริงต้องไปประกวดเวทีเล็กๆก่อนมาเวทีใหญ่
มันแล้วแต่บางคนเขาก็เริ่มจากมิสเวิลด์แล้วก็ไปได้ยูนิเวิร์สบางคนก็ไปได้ยูนิเวิร์สไม่ได้ยูนิเวิร์สแล้วก็ไปได้มิสเวิลด์
ๆเออ เออ
บางคนก็เริ่มจากมิสอีกเวทีหนึ่งที่ไม่ติดแกรนด์สแลมแล้วก็มาได้ยูนิเวิร์ส
เออ เออ
เยอะแยะมันแล้วแต่เดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วมันเปลี่ยนไปเยอะ
เออ อืมอืม
ใครจะไปเวทีไหนก็ได้หมดบางคนเคยตกยูนิเวิร์สมาแล้วก็ไปได้มิสแกรนด์ยังมีเลย
อืม อืม
บางคนเคยตกมิสยูนิเวิร์สมาแล้วก็ไปได้มิสอินเตอร์ยังมีเลยบางคนเข้า5มิสยูนิเวิร์สแต่ก็ไปประกวดมิสอินเตอร์ได้ที่หนึ่งก็มีเยอะแยะ
อืมอืม
เยอะแยะค่ะแล้วแต่ค่ะ
อืม อืมมันก็เป็นประเด็นที่นั่นแหละหลายคนก็ถามแค่นี้แหละอยากรู้เพราะว่าแม่เราน่าจะรู้ลึกสุดอะ
นะฮะ ค่ะ
เรื่องของการเรียงลำดับแล้วกันนะฮะ
ทุกเวทีมีเส้นหมดนะคะ
อ่ะเดี๋ยวพักเบรกกับคุณแม่
นะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์นะคะกำจัดเชื้อแบคทีเรีย ARMOR8 นะฮะตัวน้ำยานำเข้ามาจากต่างประเทศนะฮะพ่นครั้งหนึ่งตัวน้ำยาจะเกาะผิวอยู่ได้30
ครับ
วันนะฮะป้องกันตัวคุณเองป้องกันคนที่คุณรักและป้องกันสัตว์เลี้ยงของคุณนะฮะด้วยผลิตภัณฑ์นะฮะ
ครับ
ARMOR8 นะฮะสเปรย์กำจัดเชื้อแบคทีเรีย by เคนเซ่นครับ
วันนี้นะครับมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับซื้อ ARMOR8 ขนาด 60 ml 3 ขวดครับปกติเนี่ยนะฮะราคา 2,394 บาทวันนี้ให้จ่ายเพียงแค่ 1,200 บาทเท่านั้นนะครับและแถมฟรีแบบ refill ไป 3 แท่งเลยคุณผู้ชมหรือคุณผู้ชมจะซื้อโปรชุดนี้ครับซื้อ ARMOR8 ขนาด 250 ml ครับ3 ขวดเนี่ยให้จ่ายเพียงแค่ 3,990 บาทเท่านั้นนะฮะถูกมากแล้วจะแถมฟรีนะครับแท่ง refill ไปอีก 3 แท่งแล้วก็ ARMOR8 ขนาด 60 ml ไปอีก 2 ขวดฟรีๆเลยนะครับสนใจโทรเลยครับเบอร์นี้ครับ 020263856 ครับ 020263856 นะครับ
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ